สวัสดีเพื่อน FC ทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยกับสาระดีๆที่มีมาฝากเพื่อน FC อย่างสม่ำเสมอ คลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่องคนเก่งกว่าไก่ เพื่อนๆหลายท่านคงเคยได้ยินคำนี้แน่นอนใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยไอ้คำว่าคนเก่งกว่าไก่เนี่ย มันแปลว่าอะไรมันหมายความว่าอะไร เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้เพื่อนๆว่าคนเก่งกว่าไก่นั้นจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับผม
สนับสนุนโดยมั่งมีฟาร์มแค่ติดต่อเราได้ที่ 096 040 9858
ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆผมต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าตัวผมเองเนี่ย เคยเป็นคนที่เก่งกว่าไก่มาก่อนทุกข้อนั้นล้วนแต่ผมเคยทำมาแล้วทั้งนั้นนะครับมันก็เลยต้องเสียไก่ตัวดีๆไปเยอะมาก นะครับผมแต่ในคลิปนี้ ผมก็เลยจะมา แนะนำนะครับว่าถ้าเป็นไปได้อย่าทำเหมือนที่ผมจะกำลังจะบอกเพื่อนๆเพราะว่าผมเคยลองมาแล้วเคยเป็นมาก่อนถึงมากล้าแนะนำถ้าผมไม่เคยทำมาก่อน ผมจะไม่กล้ามาแนะนำเพื่อนๆเพื่อฝากเป็นข้อเตือนใจนะครับเป็นคติเตือนใจแล้วก็ท่องไว้เลยนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ถ้าเราไม่อยากเป็นคนที่เก่งกว่าไก่ ห้ามเด็ดขาดนะครับห้ามเอาไก่หนุ่มไก่ใหม่ของเราเนี่ย ไปวางลากอัน มองภาพออกไหมครับ ลากอันยังไง สมมุติว่าเราซื้อไก่ จากสายเลือดดีๆมาเนี่ยเรากอดีๆมาเนี่ยซื้อมาแพงด้วย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ซื้อมาแล้วใจร้อน แล้วเกิดอะไรขึ้นทีนี้เราก็เอารีบกลัวว่า รีบเราซื้อมาแล้วนี่เราซื้อมาแล้วซื้อมาแพงด้วยก็อยากเห็นก็ใจร้อนก็เลยรีบเอาไปวาง กับไก่ตัวอื่น วางเป็นอันก็มีบางทีลากทีเดียวเบิ้ลเลย2อันก็มี ตัวผมเองก็เคยทำเหมือนกันนะครับสรุปสุดท้ายไก่เป็นยังไงครับเหลืองซีดแล้วก็ป่วย สรุปสุดท้ายก็ไก่ตัวนั้นก็เสียทิ้งไปเฉยๆเนี่ยผมก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าเรามีไก่ตัวดีๆนะครับสายเลือดดีๆเนี่ยเราควรจะต้องใจเย็นๆซะก่อนนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะครับไม่ต้องรีบเอาไปวางขนาดนั้นนะครับผมเรายังมีเวลาเลี้ยงเขาอีกหลายเดือน ทีนี้มาดูข้อที่2นะครับ ลักษณะที่2นั้นก็คือคนที่เก่งกว่าไก่เนี่ยชอบเหลือเกินนะครับ จะคล้ายๆกับข้อแรกเลยนะครับมีไก่หนุ่มมีไก่ใหม่สายเลือดดีๆซื้อมาราคาแพงด้วยนะครับใจร้อนเอาไปวางกับลูกอายุ มองภาพออกไหมครับ เหมือนกับ เราเสียตังค์ซื้อไก่ตัวดีๆไปแล้วเนี่ย เราก็อยากลองดูสิเราว่ามันเก่งเราว่ามันดี เอาไปวางไม่ดูลักษณะไก่ที่เราจะไปวางด้วยเลยนะครับโอ้โหหน้าตาก้านผิวพรรณกลายเป็นลูกอายุไปแล้วอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยนะครับ ไก่หนุ่มเราเนี่ยจะดีจะเก่งขนาดไหนเนี่ยแต่ถ้านะครับถ้าประสบการณ์เรายังน้อยอยู่เนี่ย เสร็จไก่ลูกอายุทุกรายนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนแรกๆอาจจะดูดีนะครับหลังๆเขากินเราแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับห้ามนะครับเอาไก่หนุ่มเนี่ยไปวางกับไก่ลูกอายุเด็ดขาดนะครับใครจะว่าอะไรยังไงก็ช่างครับไม่ต้องไปสนใจนะครับผมเพราะว่าอะไรผมเคยทำมาก่อนสรุปสุดท้ายผมก็เสียไก่ตัวดีๆไป เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือข้อที่2นะครับส่วนข้อที่3นะครับนั่นก็คือเรื่องของ ไก่ไม่พร้อมนะครับไก่ไม่สมบูรณ์นะครับแล้วนำเขาไปออกงาน อันเนี้ย ต้องบอกก่อนเลยว่า ผมเนี่ยเคยเป็นมาก่อนนะครับ คือยังไง คือเราเลี้ยงอยู่เนี่ยเราเลี้ยงทำเนื้อทำตัวอยู่เนี่ย14วันหรือ21วันเข้าคอร์สทำเนื้อทำตัวเนี่ยนะครับผมมันก็ใช้ระยะเวลานานนะครับ แต่เวลานะครับใกล้ถึงวันที่เราจะต้องเอาไปออกไปสร้างผลงานเนี่ย ในระยะเวลาแค่อีกไม่เกิน2-3 วันเนี่ย บางทีก็ปากบิ่น นะครับปากบิ่นปากกระเตาะ แต่สรุปสุดท้ายนะครับตัวเราเองนั่นแหละยังดั้งด้นเอาไก่ตัวเนี้ยออกไปสร้างผลงาน สรุปสุดท้ายเป็นยังไงครับอันนี้เดี๋ยวผมจะขอเล่า มันจะมีไก่ตัวหนึ่งของผมนะชื่อว่าเจ้ากดรีโมท เจ้ากดรีโมทตัวเนี้ย ปากกระเตาะก่อนถึงวันจริง แต่ตัวผมเองก็ดันทุลังเอาไก่เจ้ากดรีโมทตัวเนี้ยไปเหมือนเดิมเราเสียเวลาเลี้ยงมาแล้วสรุปสุดท้ายก็แพ้เพราะอะไรเพราะว่าไอ้ความไม่พร้อมของเรานี่แหละ ไก่มันไม่พร้อมไก่มันไม่สมบูรณ์เราก็ยังดึงดันเอามันออกไป สรุปสุดท้ายทีมงานก็ เสียตังค์กันหมด เนี่ยแหละครับมันเป็นอะไรที่ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ใจเย็นๆนะครับให้รอเขาให้สมบูรณ์ที่สุดนะถ้าไม่พร้อมเนี่ยห้ามออกเด็ดขาด นะครับอันนี้จำไว้เลยโดยเฉพาะมือใหม่ถ้าไม่พร้อมห้ามออกเด็ดขาด ข้อที่4นะครับนั่นก็คือเรื่องของไม่เปรียบช่วยไก่ นะครับไม่เปรียบช่วยไก่ในที่นี้หมายถึงอะไร ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างกรณีอย่างเช่นของเราเนี่ยนะครับไก่ตัวรักของเราเนี่ยถ้าเราจะออกไปหาเนื้อคู่เนี่ย เราควรจะต้องรู้แล้วว่าไก่ของเราเนี่ยชอบแบบไหนนะครับเขาถนัดแบบไหนนะครับเราจะต้องรู้เราก่อนนะครับแล้วก็ท่องออกไปจากบ้านเลยนะครับท่องออกไปจากบ้านเลยว่าโอเคเราจะหาเนื้อคู่แบบนี้ให้เขานะครับ พอไปถึงหน้างานนะครับ ดันนะครับ หาแบบนั้นไม่ได้ พอหาแบบนั้นไม่ได้ก็เอาวะ ยังไงก็ได้เสียเวลาเลี้ยงมาแล้วนะครับยังไงก็ต้องหาคู่ให้ได้ สรุป บางทีก็ยอมแบก นะครับกลัว เลี้ยงมาแล้วเสียเวลายอมแบกยอมเสียเปรียบแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับไอ้คำว่ายอมเสียเปรียบเนี่ยเพื่อนๆนะยอมเสียตังค์แล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมบอกได้เลยนะครับจากประสบการณ์โดยตรงผมก็เคยเป็นมาก่อนนะครับยอมแบกเลยนะครับเสียเวลาเลี้ยงมาแล้วนะครับ สรุปสุดท้ายก็ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยกลับบ้านเหมือนเดิม เนี่ยอันเนี้ยข้อที่4เนี่ยต้องระวังนะครับโดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยใจร้อนไม่ได้เลยนะครับจะสังเกตไหมครับเซียนใหญ่ๆเซียนที่เขาเก่าๆเนี่ยนะครับ ถ้าเสียเปรียบนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาจะไม่เอาเลยนะครับเพื่อนเขาจะไม่เอาเลยนะครับเขายอมเสียเปรียบเพื่ออ่านทางกินอะไรบางอย่างนะครับ ถ้าแบบนี้โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆบ้างนะครับติดขัดบกพร่องตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังนะครับว่าที่ผมได้พูดมาทั้งหมดเนี่ยคนเก่งกว่าไก่มีอะไรบ้างนะครับผมข้อแรกเลยนะครับชอบนะครับเอาไก่หนุ่มไปวางล่ากันนะครับข้อที่2ชอบเหลือเกินเอาไก่หนุ่มไปวางกับไก่แก่ นะครับผมแล้วก็ข้อที่3นะครับไก่ไม่พร้อมก็ยังเอาออกนะครับผมข้อที่4ไม่เปรียบช่วยเขานะครับยอมแบกยอมเสียเปรียบเสียเวลามาแล้วก็ต้องเอาสักหน่อยอันนี้ผมบอกได้เลยว่าก็เสร็จเหมือนกันขาดตกบกพร่องตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมเป็นมือใหม่ นะครับผม สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆจากใจจริงนะครับที่ฟังมาจนถึง ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ